มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการบานไม่รู้โรยช่วงสูงวัยใครๆก็รักวันนี้มีโรคที่สำคัญของผู้สูงอายุอีกโรคหนึ่งค่ะที่เราควรรู้จักแล้วก็เรียนรู้วิธีการป้องกันรักษาโรคนี้คือโรคงูสวัดค่ะซึ่งผู้สูงอายุเป็นกันมากไปเรียนรู้โรคนี้พร้อมๆกันเลยค่ะโรคงูสวัดนะคะโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสในผู้ที่มีประวัติเป็นโรคอีสุกอีใสมาก่อนค่ะโดยโรคงูสวัดจะแสดงอาการออกมาเมื่อร่างกายมีภูมิคุ้มกันต่ำกว่าปกติผู้มีความเสี่ยงโรคงูสวัดได้แก่กลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มผู้ป่วย เอช ไอ วี กลุ่มผู้ที่มีระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะและผู้ที่พักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะคะรวมไปถึงผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานโรค เอส แอล อี โรคหัวใจโรคไตแล้วก็โรคมะเร็งด้วยค่ะ งูสวัดเป็นโรคที่พบได้ทั่วไปและสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงและการฉีดวัคซีนจะช่วยลดโอกาสในการเป็นโรคงูสวัดได้ค่ะเรามาทราบสาเหตุกันนะคะว่าโรคนี้เกิดจากอะไรโรคนี้เกิดจากการติดเชื้อไวรัสวาริเซลลาเป็นเชื้อไวรัสชนิดเดียวกับเชื้อไวรัสโรคอีสุกอีใส ผ่านทางการหายใจหรือสัมผัสกับตุ่มน้ำใสโดยตรงหลังจากผู้ป่วยหายอีสุกอีใสแล้วเชื้อไวรัสชนิดนี้ยังคงซ่อนตัวอยู่บริเวณปมปลายประสาทของร่างกายไปได้อีกหลายปีโดยไม่แสดงอาการหากเมื่อใดที่ร่างกายมีภูมิคุ้มกันลดลงกว่าปกติเชื้อไวรัสที่แฝงตัวจะแบ่งตัวทำให้เส้นประสาทอักเสบและมีอาการของโรคงูสวัดได้ทันทีค่ะโรคงูสวัดแตกต่างจากโรคอีสุกอีใสอย่างไรโรคงูสวัดแตกต่างจากโรคอีสุกอีใสโดยผื่นหรือว่าตุ่มที่ขึ้นพาดเป็นแนวยาวค่ะไม่กระจายตัวไปทั่วร่างกายเหมือนผู้ป่วยอีสุกอีใสโดยผื่นจะขึ้นตามแนวของเส้นประสาทที่ไวรัสซ่อนตัวอยู่โดยเริ่มจากการเกิดผื่นแดงก่อนแล้วจึงเกิดตุ่มนูนใสบวมแตกและตกสะเก็ดไปในที่สุดค่ะบริเวณที่มักเกิดโรคงูสวัดนะคะได้แก่รอบเอวหรือแนวชายโครงบริเวณด้านหลังบริเวณด้านใดด้านหนึ่งของใบหน้าและดวงตาอาการของโรคงูสวัดมีความรุนแรงมากกว่าอาการของโรคอีสุกอีใสและอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนทางการแพทย์ได้